แฟนออนไลน์ของฉันคือฟินิกซ์ศักดิ์สิทธิ์บทที่ 101-105 บทที่ 101 โยนความผิด 5 ครูผู้หญิงส่วนใหญ่ที่เข้ามาในมิกเซอร์นี้มีเป้าหมายที่ชัดเจน ตั้งแต่พวกเขามาที่นี่ก็หมายความว่าพวกเขาต้องการหาคู่ครอง การหาคู่ไม่ใช่เรื่องยากอย่างไรก็ตามมีความแตกต่างอย่างมากระหว่างชายและหญิงในแง่กว้าง เมื่อผู้ชายมองหาคู่ครองส่วนใหญ่แล้วพวกเขาจะมองหาคนที่อ่อนแอกว่าหรือเท่าเทียมกับพวกเขา พูดง่ายๆ ถ้าผู้ฝึกฝนชายอยู่ในขั้นก่อตั้งมูลนิธิ มีความเป็นไปได้สูงที่เขาจะมองหาคนที่อยู่ขั้นเดียวกันของขั้นก่อตั้งมูลนิธิหรือคนที่อ่อนแอกว่าเขาเล็กน้อย ในทางกลับกันผู้ฝึกฝนเพศหญิงมักจะตรงกันข้าม พวกเขาส่วนใหญ่หวังว่าจะพบผู้ฝึกฝนเพศชายที่แข็งแกร่งกว่าพวกเขา เหตุผลที่หลู่ผิงประสบความสำเร็จในการจีบเธอไม่เพียงเพราะรูปลักษณ์ที่โดดเด่นของเขา แต่ยังเป็นเพราะผลการสอนที่โดดเด่นของเขาด้วย ความสามารถในการสอนที่หลู่ผิงได้แสดงให้เห็นเมื่อวานนี้ยังทำให้เขาได้รับคะแนนพิเศษมากมาย นอกจากหน้าตาที่ดูดีแล้วเขายังดูเหมือนจะประสบความสำเร็จอีกด้วย มาพูดถึงเฉินเซิงกันในบรรดาผู้ฝึกฝนชายเหล่านี้เขาไม่ได้โดดเด่นเลย ระดับการบ่มเพาะของเขาไม่สูงนัก และเขาเพิ่งเริ่มทำงานที่นี่จึงไม่ค่อยมีใครรู้จักชื่อของเขา นอกจากนี้เขาไม่ได้เปิดเผยโอกาสในอนาคตใดๆเห็นได้ชัดว่าเขาเป็นคนธรรมดา พูดถึงเรื่องนี้จริงๆแล้วเขาไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นแม้ว่าเขาจะดูหล่อเหลาและเป็นผู้ชายมากในชุดที่หลู่ผิงสวมให้เขา แต่ในสายตาของผู้ปลูกฝังหญิงคนอื่นๆสติปัญญาของเฉินเซิงอาจไม่ดีนัก เฉินเซิงยิงกระสุนใส่หลู่ผิงโดยไม่รู้ตัว แน่นอนว่าหลู่ผิงไม่คิดอย่างนั้น เขาคิดออกครึ่งแรกของเรื่อง ดูเหมือนว่าถ้าฉันอยากช่วยเขาหาแฟน ฉันต้องลดเป้าหมายลง หลู่ผิงตัดสินแล้ว ขณะที่รับประทานอาหารหลู่ผิงเริ่มค้นหาเป้าหมายเขาพบอย่างรวดเร็วและสะกิดเฉินเซิงด้วยศอกเขาชี้นิ้วไปทางที่ไกลออกไปและพูดด้วยเสียงต่ำว่า พี่ชายพี่ชายไม่คิดว่าผู้หญิงคนนั้นไม่เลวเหรอ คนไหน ผู้หญิงคนนั้นกำลังคุยกับใครอยู่ไม่ใช่เหรอ มันง่ายที่จะต่อสู้ถ้าฉันเจอเข้าใช่ไหม เฉินเซิงลังเลเล็กน้อย เขามองไปในทิศทางที่หลู่ผิงชี้และพบชายหญิงกำลังสนทนากัน บทที่ 102 โยนความผิด 6 ถ้าคุณไม่เปิดปากฉันจะพูดด้วยไหม ดังนั้นความรับผิดชอบหลักจึงตกอยู่ที่คุณ หวงเสี่ยวฉีตำหนิเธอโดยตรง ไปซีรัวเปิดปากของเธอและพบว่าเธอไม่สามารถเอาชนะหวงเสี่ยวฉีได้จริงๆ ในเวลานี้หลู่ผิงรีบพูดกับเฉินเซิงว่า ใช่ไหม ลองคิดดูให้ดีคำพูดของพวกเขาอย่าไปฟังถ้าเขาสนใจคุณต้องขนาดนี้เลยหรอ พวกเขาแค่พูดมัน เฉินเซิงมองไปที่หลู่ผิงด้วยใบหน้าที่ขมขื่นและพูดว่า หลู่ฉันไม่มีความรู้สึกที่ดีเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลู่ผิงตบไหล่ของเขา รู้ได้ไงถ้าไม่ลอง บางทีคุณอาจจะชอบคนนี้ก็ได้ ไม่จำเป็น ถึงไม่ลองก็รู้ว่าไม่ชอบ แต่คนจำนวนมากชอบทุเรียนและเต้าหู้เหม็น มีหลายสิ่งที่คุณต้องลองเพื่อให้รู้ว่าดีหรือไม่ ทั้งสองคนมองหน้ากันเฉินเซิงอยากจะร้องไห้แต่เขาไม่มีน้ำตา คุณไม่เคยคบกับใครมาก่อนใช่ไหม จู่ๆหลู่ผิงก็ถามขึ้น เขามองไปที่เฉินเซิงอย่างมั่นใจ เห็นได้ชัดว่าเขาเดาถูก เฉินเซิงพยักหน้าหลู่ผิงกล่าวว่า คุณต้องรู้ว่ารักแท้อยู่เหนือเชื้อชาติ รูปร่างหน้าตาความมั่งคั่ง และแม้กระทั่งชีวิตบางครั้งตราบใดที่คุณสองคนรู้สึกว่าใช่ อย่างอื่นก็ไม่สำคัญเมื่อก่อนคุณสนใจแค่รูปร่างหน้าตา แต่นั่นเป็นเพราะคุณคิดตื้นเกินไป หวงเสี่ยวฉีมองไปที่หลู่ผิงที่กำลังพูดด้วยความมั่นใจและดวงตาของเขาก็พร่ามัวเล็กน้อย เขาหล่อมากไปซีรัวงงงวยเล็กน้อยดูเหมือนว่าหลู่ผิงจะกระตือรือร้นเกี่ยวกับปัญหาของเฉินเซิงมากเกินไปและดูเหมือนว่าเขาต้องการให้เฉินเซิงออกจากการเป็นโสดโดยเร็วที่สุด หลู่ผิงพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ลองคิดดูสิถ้าไม่อยากรู้จักผู้หญิงอ้วนๆหน่อยจะคาดหวังให้คนอื่นรู้จักคุณได้ยังไง ต้องบอกว่าหลู่ผิงเก่งเรื่องพล่ามและให้กำลังใจผู้คนจริงๆ เฉินเซิงนึกถึงคืนนี้การถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าและความปรารถนาที่จะกำจัดสถานะโสดของเขา เมื่อเขามองไปที่คนคนนั้นอีกครั้งดูเหมือนว่าเธอจะเจริญตาขึ้นเล็กน้อย หลู่ผิงผลักอย่างแรงไปเฉินเซิงไปอีกครั้ง หลายปีต่อมาเมื่อลูกของเฉินเซิงคุกเข่าข้างเขาที่มุมบ้านเด็กคนนั้นชี้ไปที่ภาพถ่ายงานแต่งงานและถามด้วยความสับสนว่าพ่อทำไมพ่อถึงแต่งงานกับแม่ตั้งแต่แรก ในเวลานั้นใบหน้าของเฉินเซิงจะเต็มไปด้วยน้ำตา เพราะแม่ของคุณและฉันได้พบกับชายคนนั้น ในขณะนั้นที่บ้านของเหอหยงเว่ยหมิงวาและเหอหยงกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะไวน์ด้านข้างมีขวดไวน์เปล่าอยู่แล้ว 2-3 ขวด ทั้งสองคนกำลังดื่มสุราแม้ว่าระดับการฝึกฝนของพวกเขาจะไม่ต่ำ แต่ดวงตาของพวกเขาก็พร่ามัวและใบหน้าของพวกเขาก็แดง เมื่อเห็นว่าไฟเกือบจะพร้อมแล้ว เหอหยงก็เล่นโทรศัพท์เปิดการบันทึกและวางโทรศัพท์ไว้ข้างๆเขายิ้มและพูดว่านายเว่ยถ้าคุณถามฉันความสามารถในการสอนของหลู่ผิงนั้นโดดเด่นมากจนน่าเสียดายที่จะให้เขาอยู่ในแผนกประถมทำไมเราไม่ให้เขามาที่แผนกมัธยมต้นล่ะคุณคิดอย่างไร หือพูดอะไรนะเว่ยหมิงวาดูเหมือนจะไม่ได้ยินเขาและเงยหน้าขึ้นถาม เหอหยงยิ้มและพูดซ้ำฉันบอกว่าให้รวมหลู่ผิงไว้ในบรรดาครูในแผนกมัธยมต้นด้วย เว่ยหมิงวาได้ยินเขาอย่างชัดเจนในครั้งนี้และส่ายหัวทันทีเหมือนเสียงสั่น ไม่ได้ ไม่ได้ ทันใดนั้นดวงตาของเขาก็เบิกกว้างและเขาก็ส่างเมา เขาพูดด้วยความโกรธว่า คุณไม่เคยให้ฉันดื่มเลยตลอดหลายปีมานี้ แต่คุณกลับริเริ่มให้ฉันมาที่นี่ในวันนี้ นี่คือแผนของคุณ
เหอหยงหัวเราะ ฮิฮิ คุณรู้ไหมสำหรับเกรดที่ต่ำกว่าครูไม่จำเป็นต้องเก่งขนาดนั้นแม้ว่าการฝึกฝนของหลู่ผิงจะไม่ค่อยดีนักแต่เขาก็สามารถยกระดับค่าเฉลี่ยของทั้งชั้นเรียนได้ เห็นได้ชัดว่าเขามีความเข้าใจในการสอนที่ไม่เหมือนใคร พรสวรรค์ประเภทนี้จะต้องถูกจัดให้อยู่ในตำแหน่งที่สูงขึ้นโดยธรรมชาติ ถ้าเขาสามารถฝึกเหมิงฟานให้ปลุกหัวใจดาบที่ได้มาได้ ก็คงไม่เป็นปัญหาสำหรับเขาที่จะเข้าสอนในแผนกมัธยมต้น คุณบอกว่าเราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว ครั้งนี้ฉันจะรับมันไว้เป็นหนี้บุญคุณ
การสอนไม่เกี่ยวข้องกับระดับการบ่มเพาะพลัง มันมีบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับมันอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายคนที่มีระดับพลังยุทธสูงอาจไม่ใช่ครูที่ดี เว่ยหมิงวาส่ายหัวและพูดว่านายเหอสิ่งที่คุณพูดมีเหตุผลถ้าเป็นเวลาอื่นฉันคงโอนให้เขาไปแล้วแต่ตอนนี้ฉันทำไม่ได้
ทำไม เหอหยงถามอย่างสงสัย เว่ยหมิงวายิ้มอย่างขมขื่น คณบดีของเราต้องการสร้างดวงดาว พูดตามตรงแผนกประถมของเราทำสิ่งนี้ได้ยากที่สุด พวกเขาทั้งหมดเป็นเด็กเหลือขอที่เพิ่งเข้าโรงเรียน คุณคิดว่าพวกเขาจะเป็นดาราได้อย่างไร ดังนั้นเขาจึงใช้โอกาสนี้ผลักหลู่ผิงออกไป นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันไม่สามารถให้เขากับคุณ
เหอหยงรู้ว่าเว่ยหมิงวาจะไม่ลดละเรื่องนี้โดยง่าย มิฉะนั้นเขาคงไม่ใช้ความพยายามมากมายเพื่อชวนเขาไปดื่ม มามามา ดื่มมากขึ้น คุณเว่ยถ้วยของคุณใกล้จะหมดแล้ว เหอหยงริเริ่มที่จะเปลี่ยนหัวข้อ เขาหยิบขวดไวน์ขึ้นมาและกำลังจะรินไวน์ให้เว่ยหมิงวา อย่างไรก็ตามในขณะนี้เว่ยหมิงวาปิดถ้วยด้วยมือของเขา
เขาพูดด้วยรอยยิ้มว่า นายเหอคุณรู้วิธีวางแผนจริงๆ ฉันสงสัยว่าทำไมคุณชวนฉันไปดื่ม แต่ปรากฏว่าคุณรอฉันอยู่ที่นี่ วันนี้ฉันไม่สามารถดื่มได้อีกแล้ว มิฉะนั้นหากคุณจับประเด็นได้และยืนกรานที่จะเอาหลู่ผิงไปจากเราฉันจะไม่สูญเสียครั้งใหญ่ใช่ไหม
ใบหน้าของเหอหยงแข็งทื่อในขณะที่เขาพูดว่า คุณกำลังพูดถึงอะไร ฉันเป็นคนแบบนั้นเหรอ เลิกดื่มไปนานแล้วอย่าคิดมากไวน์ขวดนี้เป็นไวน์ที่ฉันเก็บหอมรอมริบมานานหลายปี มันไม่ถูก เว่ยหมิงวายืนขึ้นและพูดด้วยรอยยิ้ม มันไม่ถูกเลย แต่ฉันยังมีพลังงานเหลืออยู่อีกมาก ช่างน่าเสียดาย ฉันเมานิดหน่อยแต่ฉันยังไม่หมดสติ คุณเหอ คุณกังวลจริงๆเอาละฉันดื่มไม่ได้แล้ว ถ้าฉันดื่มมากเกินไปคอของฉันจะไหม้ กลับบ้าน ใบหน้าของเหอหยงเปลี่ยนเป็นสีสดใสขณะที่เขาเฝ้าดูเว่ยหมิงวาจากไป จากนั้นเขาก็มองไปที่ขวดไวน์ที่ว่างเปล่า เสียอะไร ช่างเป็นความสูญเสีย เขาไม่ได้แค่รู้สึกแย่กับไวน์ใช้ได้แต่คำพูดสองสามคำสุดท้ายของเว่ยหมิงวาทำให้เขาอึดอัดมาก ครู่ต่อมาเหอหยงเงยหน้าขึ้นและมีแสงจ้าส่องเข้ามาในดวงตาของเขา เขาเย้ยหยันและพูดว่านายเว่ยคุณไม่ต้องใจแคบเป็นธรรมดาที่คนอยากได้ของแม้ว่าตอนนี้คุณจะไม่อนุญาตแต่หลู่ผิงไม่อยากเข้าร่วมแผนกมัธยมต้นของเราเหรอ ถูกต้องสำหรับครูแผนกประถมเหล่านี้ขั้นตอนต่อไปคือการเข้าเรียนแผนกมัธยมต้นของสถาบันชิงโจว เฉินมู่ถือโทรศัพท์อยู่ในมือและเขาก็สั่นไม่หยุดนั่นเป็นวิธีที่มันเป็นเหอหยงปฏิเสธการเลื่อนตำแหน่งของคุณเป็นครูแผนกมัธยมต้นดังนั้นคุณควรเตรียมตัวเป็นผู้นำชั้นเรียนใหม่ได้แล้ว อีกด้านหนึ่งของโทรศัพท์เว่ยหมิงวาซึ่งเพิ่งเดินออกจากบ้านของเหอหยงได้แจ้งเฉินมู่อย่างใจเย็น ทำไมคุณเว่ยคุณบอกฉันได้ไหมว่าทำไมเฉินมู่ถามด้วยเสียงสั่น โดยทั่วไปแล้วหลังจากการบ่มเพาะของอาจารย์ของสถาบันชิงโจวเพิ่มขึ้นพวกเขาจะค่อยๆเลื่อนขั้นเป็นแผนกมัธยมต้นและได้รับเงินเดือนที่สูงขึ้น เหตุผลนั้นง่ายมากเงินเดือนของครูแผนกโรงเรียนประถมศึกษานั้นไม่เลวเลยเมื่อพวกเขาอยู่ในระดับสถาบันพื้นฐานแต่เมื่อการบ่มเพาะของพวกเขาเพิ่มขึ้นมันก็ไม่เพียงพอดังนั้นการได้เลื่อนขั้นเป็นแผนกมัธยมจึงสำคัญมากสำหรับเขา เว่ยหมิงวาอธิบายว่าคุณทำได้ไม่ดีในระหว่างการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่เขามีความคิดเห็นบางอย่างเกี่ยวกับคุณเป็นเรื่องธรรมดาที่เขาจะไม่เห็นด้วย ในความเป็นจริงแม้แต่เว่ยหมิงวาก็ไม่ได้คาดหวังว่าเหอหยงจะถูกหยุดโดยเฉินมู่ ในความคิดของเขาแม้ว่าเฉินมู่จะทำได้ไม่ดีในวันนั้นแต่เขาก็ยังมีความสามารถในการสอนของตัวเองหลังจากผ่านไปหลายปีอัตราของนักเรียนที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานก็สูงมาก
อย่างไรก็ตามในฐานะหัวหน้าแผนกมัธยมต้นเหอหยงมีอำนาจสูงมากและมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธคำขอของอาจารย์
เฉินมู่กำลังสูญเสียเขาไม่รู้ว่าเหตุใดจึงเกิดสถานการณ์เช่นนี้ขึ้นทำไมมันต้องเกิดขึ้นกับเขา บทที่103รู้สึกดีทีเดียวในหอประชุมเฉินเซิงเข้าไปพูดคุยกับผู้หญิงคนนั้น หวงเสี่ยวฉีมองไปที่หลู่ผิงซึ่งกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่จากนั้นมองไปที่เหอเทียนเถียนหัวใจของเธอยุ่งเหยิงไปหมด ฉันควรจะฆ่าผู้หญิงคนนี้แต่ถ้าหลู่ผิงเปลี่ยนใจจะฆ่าผู้หญิงคนนี้ไปเพื่ออะไรน่ารำคาญมากหลู่ผิงคุณกำลังคิดอะไรอยู่หวงเสี่ยวฉียังคงคิด สิ่งที่ทำให้เธอรำคาญที่สุดคือหลู่ผิงกำลังเล่นโทรศัพท์ของเขา แต่เขาไม่ได้ส่งข้อความหาเธอเลยหลู่ผิงคุณกำลังคุยกับใครไม่แม้แต่จะมองความงามของเราสองคนเลยเหรอหวงเสี่ยวฉีกล่าวด้วยความไม่พอใจเล็กน้อยหลู่ผิงวางโทรศัพท์ลงและพูดด้วยรอยยิ้มว่าเหอเทียนเถียนที่ฉันเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้เธอถามฉันว่าฉันสอนนักเรียนอย่างไรหลู่ผิงไม่ได้โกหกเหอเทียนเถียนมาที่โรงเรียนประถมเพื่อเป็นครูและเธอก็เป็นครูสอนวิชาดาบด้วย อย่างไรก็ตาม1 ปีผ่านไปผลการเรียนวิชาดาบในชั้นเรียนของเธอทำให้เธอเสียใจมากเพราะเธอสอบได้คะแนนต่ำสุดในการสอบหลายครั้ง แม้ว่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิตเธอยังต้องรักษาชื่อเสียงของเธอไว้ ถ้าผลการเรียนของนักเรียนที่เธอสอนไม่ดีเธอก็จะหมดความน่าเชื่อถือไปด้วยเธอขอคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสอนของหลู่ผิง ท้ายที่สุดหลู่ผิงก็เอาชนะทุกคนได้อย่างสมบูรณ์ในเดือนแรก อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าหลู่ผิงสามารถมีผลการสอนที่แข็งแกร่งเช่นนี้เนื่องจากระบบเป็นหลักแน่นอนเขายังทำงานอย่างหนักเพื่อทำภารกิจของระบบให้สำเร็จและวางแผนสำหรับนักเรียนของเขา หญิงสาวขอคำแนะนำอย่างนอบน้อมและหลู่ผิงไม่มีทางที่จะไม่ตอบถ้าเขาบอกว่าเขาไม่มีก็เหมือนว่าเขาไม่อยากบอกเธอ ดังนั้นเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเขียนคู่มือให้เหอเทียนเถียน แน่นอนว่าสิ่งนี้ขึ้นอยู่กับแนวทางการฝึกอบรมที่กำหนดโดยระบบหลู่ผิงไม่รู้ว่ามันจะมีประโยชน์ไหม
ในอีกด้านหนึ่งเหอเทียนเถียนกำลังอ่านคำตอบของหลู่ผิง
อย่างระมัดระวังฉันคิดว่าก่อนอื่นเราต้องคิดหาวิธีดึงความสนใจของนักเรียนและเสริมสร้างพื้นฐานทางทฤษฎี เราต้องให้นักเรียนรู้หลักการของวิชาดาบขั้นพื้นฐานหลังจากนั้นเราต้องฝึกฝนอย่างหนัก
เพื่อให้บรรลุผลลัพธ์จำเป็นต้องมีการฝึกอบรมที่ซ้ำซากจำเจและน่าเบื่อ อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากการเคลื่อนไหวพื้นฐานแล้ว สิ่งสำคัญคือการควบคุมกำลังภายในและความแข็งแกร่งของร่างกาย เรายังต้องฝึกฝนสมรรถภาพทางร่างกายของเด็กๆให้เข้มข้นขึ้นด้วยแม้ว่าเด็กๆจะไม่ใช่ผู้ฝึกฝนร่างกายแต่ก็ไม่มีอันตรายใดที่จะมีฉีและเลือดที่แข็งแกร่งขึ้นนอกจากนี้ยังสามารถปรับปรุงความแข็งแกร่งขั้นพื้นฐานของพวกเขา นี่เป็นประสบการณ์ของฉันเองอาจไม่มีประโยชน์คุณสามารถลองได้
ในความเป็นจริงมันเป็นเพียงสิ่งพื้นฐานบางอย่าง จะมีวิธีการใดที่ลึกซึ้ง เหอเทียนเถียนมองดูข้อความของหลู่ผิงและครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง ไม่มีอะไรจะพูดมากแต่มีหลายอย่างที่เธอไม่เคยคิดมาก่อน อย่างแรกคือรากฐานของทฤษฎีวิชาดาบ หลายคนไม่เข้าใจทฤษฎีอย่างลึกซึ้ง พวกเขาไม่ต้องการให้นักเรียนมีความเข้าใจมากนัก เธอจำได้ว่าเธอไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากนัก เธอมักจะฝึกฝนกับนักเรียนของเธอ แต่เธอมักถูกจำกัดให้ฝึกทักษะดาบขั้นพื้นฐาน ซ้ำแล้วซ้ำเล่า จากมุมมองหนึ่งนี่เป็นสิ่งที่ผู้สอนมือใหม่ชอบมากที่สุดเช่นกัน มันไร้สมองและเป็นไปตามมาตรฐานการสอน เอฟเฟกต์ห้องเรียนที่สมบูรณ์แบบของหลู่ผิงทำให้เขาสามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้ง่ายมาก แต่สำหรับคนอื่นๆอาจต้องใช้ความพยายามอย่างมาก
การฝึกฝนทางกายภาพและการควบคุมกำลังที่หลู่ผิงพูดถึงนั้นไม่มีอะไรใหม่เลยท้ายที่สุดเป็นเรื่องปกติมากที่จะเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับการฟัน เพียงแต่ว่าครูแต่ละคนมีวิธีการที่แตกต่างกัน
ผู้สอนการเพาะปลูกอมตะไม่เข้มงวดในด้านนี้ ท้ายที่สุดแล้วทุกคนมีวิธีฝึกฝนของตัวเองที่พวกเขารู้สึกว่าดี ตราบเท่าที่บทเรียนสุดท้ายได้ผล ไม่มีใครสนใจว่าใช้วิธีใด เมื่อมองไปที่คำตอบของหลู่ผิงเหอเทียนเถียนรู้สึกว่าเธอได้เรียนรู้ค่อนข้างมาก เธอตอบหลู่ผิงว่า ขอบคุณมาก ถ้าฉันมีอะไรไม่เข้าใจ ฉันก็ยังต้องขอคำแนะนำจากคุณอยู่ดี เมื่อหลู่ผิงได้รับข้อความเขาก็ปวดหัวเขาต้องการลบเบอร์ของเธอจากมุมมองของหลู่ผิงทั้งสองคนไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์กันมากนักในตอนแรก ไม่มีความจำเป็นที่เขาต้องมีความสัมพันธ์กับเธอ อย่างไรก็ตามหากเขาริเริ่มที่จะสนทนากับเธอและลบเบอร์ของเธอทันทีและถูกค้นพบ มันคงเป็นเรื่องที่น่าอึดอัดใจเกินไป อย่างไรก็ตามเหอเทียนเถียนได้ขอคำแนะนำเกี่ยวกับวิธีการสอนของเขาโดยไม่คาดคิด หลังจากได้รับข้อความหลู่ผิงก็ตอบว่าตกลง เขาไม่พูดอะไรมากหลังจากตอบกลับข้อความเขายิ้มให้หวงเสี่ยวฉีและพูดว่าเราทุกคนเป็นเพื่อนร่วมงานกัน ฉันจะช่วยเธอเอง หวงเสี่ยวฉีได้ยินคำพูดของหลู่ผิงและทำหน้ามุ่ย ถ้าใครสอนได้ไม่ดีพวกเขาก็ต้องเลิก ไปซีรัวกล่าวว่าคุณไม่สามารถพูดได้ท้ายที่สุดแล้วไม่มีใครเก่งไปซะทุกอย่างตั้งแต่ต้น การสอนเด็กแตกต่างจากการฝึกฝนด้วยตัวเองจริงๆ เธอสามารถเห็นอกเห็นใจกับสิ่งนี้ สำหรับเธอการสอนไม่ใช่เรื่องง่าย ชีวิตยุ่งเหยิงเป็นเรื่องง่ายแต่การได้เกรดดีๆเป็นเรื่องยาก ในขณะนี้เฉินเซิงกลับมาแล้ว คุณมีข้อมูลการติดต่อของเธอ เมื่อเห็นท่าทางตื่นเต้นของเขา หลู่ผิงก็ถามอย่างสงสัย บทที่104 รู้สึกดีทีเดียว 2 ฉันทำได้แล้ว เฉินเซิงไม่ได้ตื่นเต้นเพราะผู้หญิงคนนั้น แต่เพราะดีใจที่ในที่สุดก็ประสบความสำเร็จหลังจากคืนแห่งความล้มเหลว คุณทำได้จริงๆ หลู่ผิงตบไหล่ของเขาจริงๆแล้วใบหน้าของสาวอ้วนไม่ได้น่าเกลียด เพียงแต่ว่าเธอมีเนื้อหนังมากกว่า ในความเห็นของหลู่ผิงหากเฉินเซิงเต็มใจที่จะไปกับเธอเพื่อลดน้ำหนักจริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้าย เป็นเรื่องจริงที่จะบอกว่าความรู้สึกที่แท้จริงของคนเราสามารถมองเห็นได้ในความทุกข์ยาก ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งเต็มใจที่จะแต่งงานกับคุณเมื่อคุณยังยากจน เธอจะต้องรักคุณอย่างจริงใจอย่างแน่นอน ในทำนองเดียวกันถ้าเฉินเซิงสามารถละทิ้งอคติของเขาและเข้ากันได้ดีกับผู้หญิงคนหนึ่งในขณะที่เธอยังสวยน้อยที่สุด ความสัมพันธ์ระหว่างพวกเขาทั้งสองจะลึกซึ้งมากอย่างแน่นอน สำหรับว่าพวกเขาสองคนจะประสบความสำเร็จได้จริงหรือไม่ หลู่ผิงรู้ว่านี่ไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้ใน1 หรือ 2 วัน และเขาไม่สามารถบังคับมันได้สุดท้ายก็ขึ้นอยู่กับพวกเขาสองคน บางครั้งผู้คนต่างก็โหยหาคนที่ตรงกับใจของพวกเขา แต่สิ่งต่างๆมักจะขัดกับความปรารถนาของพวกเขา แต่การที่สามารถอยู่ด้วยกันได้ดีขึ้นก็เป็นความโรแมนติกเช่นกัน งานเลี้ยงจบแยกย้ายกันไปและกลุ่มก็ออกจากห้องโถง หลู่ผิงมองไปที่ไปซีรัวที่สวมชุดราตรีเขาถามด้วยความสงสัยว่าคุณบินแบบนี้ได้อย่างไร ไปซีรัวหน้าแดงเธอบินแบบนี้ไม่ได้ ถ้าเธอบินคงจะอึดอัดมากหากมีลมกระโชกแรง หลู่ผิงงงงวยเล็กน้อย ทำไมคุณถึงเปลี่ยนเป็นชุดแบบนี้ เราตกลงแค่ดูการแสดงไม่ใช่เหรอ หลู่ผิงงงงวยจริงๆ เธอแต่งตัวสวยงามมาก แต่คนที่พยายามจะคุยกับเธอตอนกลางคืนล้วนถูกปฏิเสธ สำหรับหวงเสี่ยวฉีไม่มีใครพยายามที่จะพูดคุยกับเธอตลอดทั้งคืน ไปซีรัวมองไปที่หลู่ผิงอย่างขมขื่นและคิดกับตัวเองว่าฉันจะไม่รังเกียจที่จะแสดงให้คุณเห็น แต่เธอไม่สามารถพูดออกมาดังๆได้โดยธรรมชาติแล้ว เธอไม่สามารถบินแบบนี้ได้ดังนั้นเธอจึงรีบพูดว่ารอฉันสักครู่ฉันจะเปลี่ยน ขณะที่เธอพูดเธอหยิบตู้เสื้อผ้าแบบพับได้ออกมาจากห่วงเก็บของเข้าไปข้างในและปิดประตู ต้องบอกว่าการบ่มเพาะสร้างความสะดวกสบายให้กับเด็กผู้หญิงเป็นอย่างมาก 3 นาทีต่อมาไปซีรัวเดินออกจากตู้และเปลี่ยนเป็นชุดลำลอง ทั้ง3คนบินออกจากสถาบันชิงโจวเหรินเซี่ยอิงซึ่งนั่งยองๆอยู่นอกสถาบันเป็นเวลานานรีบตามพวกเขาไป ผู้ชายคนนี้เที่ยวกลางคืนกับสาวสวย2คน เขาต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ ความตื่นเต้นฉายแววในดวงตาของเธอราวกับว่าเธอเห็นโอกาสที่จะไขคดี อย่างไรก็ตามเธอยังไม่กล้าที่จะบินเข้าไปใกล้เกินไป แม้จะอยู่ในความมืดมันก็เสี่ยง เธอล้าหลังไปไกลและยังคงตามติดข้อบกพร่องทางจิตวิญญาณ ขณะที่เธอติดตามหวงเสี่ยวฉีซึ่งกำลังบินอยู่ก็มองกลับมาอย่างไม่ตั้งใจ ในขณะนี้เหรินเซี่ยอิงสัมผัสได้ว่าแมลงวิญญาณขาดการติดต่อกับเธอ เธอรีบเร่งความเร็วเมื่อเธอไปถึงสถานที่ที่จุดบกพร่องทางวิญญาณหายไป เธอพบว่าหลู่ผิงและคนอื่นๆได้หายไปแล้ว และข้อบกพร่องทางจิตวิญญาณก็หายไปเช่นกัน ไม่นานทั้งสามคนก็กลับมาที่วิลล่า ไปซีรัวและหลู่ผิงกลับไปที่ห้องของพวกเขาหวงเสี่ยวฉีมาที่ห้องครัว พี่เลี้ยงหลิวสอนฉันทำอาหารจานพิเศษ พี่เลี้ยงหลิวมองไปที่หวงเสี่ยวฉีด้วยความตกใจเธอต้องการที่จะเรียนรู้วิธีการปรุงอาหาร หวงเสี่ยวฉีเข้าใจโดยธรรมชาติว่าไปซีรัวหมายถึงอะไรในวันนี้ เห็นได้ชัดว่าไปซีรัวมั่นใจในทักษะการทำอาหารของเธอมาก อย่างไรก็ตามหวงเสี่ยวฉีก็มีความมั่นใจไม่แพ้กัน หลู่ผิงกลับไปที่ห้องของเขาและหยิบไม้บรรทัดแหวนหยกขาวที่ระบบมอบให้เขายังไม่ได้ตรวจสอบสิ่งนี้ ไม้บรรทัดแหวนหยกขาวเครื่องมือของครูการสอนควรเข้มงวดไม้บรรทัดนี้สามารถใช้เพื่อฝึกสอนนักเรียนได้ หลู่ผิงค้นพบว่าเมื่อเขาถือไม้บรรทัดจะมีมาตราส่วนเล็กๆอยู่ข้างๆตั้งแต่1 ถึง 100 สิ่งนี้มีพลังเล็กน้อยไม่ว่าศิษย์จะแข็งแกร่งเพียงใดหรือศิษย์ปกป้องตนเองด้วยสิ่งใดผู้ปกครองคนนี้จะสอนบทเรียนแก่พวกเขา และสำหรับลูกศิษย์ส่วนตัวก็มีผลเพิ่มเติมในการปราบปรามหลู่ผิงสูดลมหายใจเย็นสิ่งนี้ละเว้นการฝึกฝนไม่มีข้อบ่งชี้ของการฝึกฝนในสิ่งนี้เป็นไปได้มากกว่ามันไม่สนใจการฝึกฝน เป็นที่ทราบกันดีว่าหลายครั้งศิษย์ย่อมเหนือกว่าอาจารย์เป็นธรรมดาอย่างไรก็ตามด้วยรายการนี้ไม่ว่าศิษย์ของหลู่ผิงจะแข็งแกร่งเพียงใดในอนาคตก็ยังไม่มีที่ว่างสำหรับการต่อต้านต่อหน้าเขา สำหรับนักเรียนธรรมดาพวกเขาดูเหมือนจะมีโอกาสที่จะต่อต้านสิ่งที่พวกเขาต้องทำคือเพิกเฉยต่ออำนาจและความเจ็บปวดของผู้ปกครองคนนี้ หลู่ผิงมองไปที่ค่าความเจ็บปวดและรู้สึกสงสัยมันจะเจ็บปวดมากแค่ไหน เขาอยากจะลองดูจริงๆอย่างไรก็ตามเขาไม่บ้าพอที่จะตัดสินประหารชีวิตหลู่ผิงเพิ่มค่าความเจ็บปวดอย่างระมัดระวังเป็น20เขาโบกไม้บรรทัดและตีตัวเองไม่มีปฏิกิริยาใดๆมันไม่เจ็บเลย เขาปรับไม้บรรทัดเป็น30เขาตีตัวเองอีกครั้งแต่ก็ยังไม่มีความแตกต่าง เขาปรับไปที่100และตีตัวเองอีกครั้งแต่ก็ยังไม่ทำงาน บทที่105รู้สึกดีทีเดียว3สิ่งนี้สามารถใช้ได้กับนักเรียนหรือสาวกเท่านั้น ติ้งหาก host ต้องการลองระบบสามารถให้ประสบการณ์แก่ host ได้ฟรีคุณต้องการลองไหม ทันใดนั้นระบบก็แจ้งเตือนเขาหลู่ผิงมองไปที่ระบบและเยาะเย้ยคุณกำลังเล่นกลอะไรอยู่ เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่ต้องการสัมผัสกับมันแต่หัวใจของเขารู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นบ้า ถ้าเขาไม่ได้สัมผัสมันตอนนี้เขาจะไม่มีโอกาสได้สัมผัสมันอีก ฉันจะดูว่ามันเจ็บปวดแค่ไหนฉันอยากสัมผัสมันเขายังไม่สามารถต้านทานการทดลองได้ ติ๊ง โฮสสามารถสัมผัสกับค่าความเจ็บปวดของไม้บรรทัดในครั้งต่อไปที่คุณใช้ โปรดใช้อย่างระมัดระวัง ระบบได้ให้คำแนะนำแก่เขาหลู่ผิงมองดูผู้ปกครองตัวเอง เขากลืนไม่เข้าคายไม่ออก ถ้าเขามีโอกาสมากมาย เขาจะเริ่มต้นด้วยค่าความเจ็บปวดต่ำอย่างแน่นอน ปัญหาคือเขามีโอกาสเพียงครั้งเดียว หลู่ผิงจ้องมองที่ผู้ปกครองและตกอยู่ในความคิดลึกๆ ในที่สุดเขาก็กัดฟันและปรับค่าความเจ็บปวดเป็น100เขาเหวี่ยงไม้บรรทัดใส่ตัวเองทันทีที่ผู้ปกครองสัมผัสผิวหนังของเขา ดวงตาของหลู่ผิงก็เบิกกว้างและแดงก่ำ เขาเปิดปากของเขาด้วยความเจ็บปวดและร้องโหยหวนออกมา นี่เป็นความเจ็บปวดที่หลู่ผิงไม่เคยประสบมาก่อนเขารู้สึกเจ็บปวดไปทั้งตัว ตั้งแต่หัวจรดเท้าทุกเซลล์ในร่างกายของเขากรีดร้อง แม้ในขณะนี้หลู่ผิงก็มีแนวโน้มสูงที่จะจบชีวิตตัวเอง โชคดีที่ความเจ็บปวดนี้คงอยู่เพียงชั่วครู่ก่อนที่จะเริ่มบรรเทาลง ถึงกระนั้นหลู่ผิงยังคงนอนอยู่บนเตียงน้ำตาและน้ำมูกไหลอาบใบหน้าดวงตาของเขาแดงก่ำ ในขณะที่หลู่ผิงร้องโหยหวนอย่างน่าสมเพชหวงเสี่ยวฉีซึ่งกำลังเรียนรู้วิธีการทำอาหารก็ตัวแข็ง ทันใดนั้นร่างของเธอก็หายไป แสงสีแดงสว่างวาบและหวงเสี่ยวฉีปรากฏตัวที่ประตูห้องของหลู่ผิง ด้วยเสียงโครมครามประตูก็ถูกหวงเสี่ยวฉีเตะออกไป เธอมองไปที่หลู่ผิงซึ่งนอนอยู่บนเตียง และหน้าซีดด้วยความตกใจทันทีในสถานะนี้เห็นได้ชัดว่าหลู่ผิงได้รับการโจมตีอย่างหนัก เธอถามอย่างกระวนกระวายว่าหลู่ผิงเกิดอะไรขึ้นกับคุณ ในขณะนี้สติของหลู่ผิงยังไม่ถอนออกจากความเจ็บปวดอย่างสมบูรณ์ ดังนั้นเขาจะตอบคำถามของเธอได้อย่างไร เมื่อเห็นว่าเขาไม่ตอบสนองหวงเสี่ยวฉีก็ยกร่างของเธอขึ้นเล็กน้อยและลงบนเตียงโดยตรง วางมือของเธอบนหน้าอกของหลู่ผิง ในขณะนี้ร่างกายท่อนบนของหลู่ผิงเปลือยเปล่าและเขาสวมกางเกงขาสั้น ท้ายที่สุดไม่มีใครสวมเสื้อผ้าบนเตียงของตัวเองในตอนกลางคืน ในช่วงเวลาแห่งความตื่นตระหนกหวงเสี่ยวฉีไม่สามารถดูแลได้น้อยลงเธอหมุนพลังวิญญาณด้วยมือของเธอเบาๆและคลื่นพลังวิญญาณอันร้อนแรงก็เข้าสู่ร่างกายของหลู่ผิงทันที ครู่ต่อมาใบหน้าของหวงเสี่ยวฉีเต็มไปด้วยความสับสน หลู่ผิงสบายดี เขามีสุขภาพแข็งแรงมากและไม่มีรอยแผลเป็นบนร่างกายเลย แม้แต่วิญญาณของเขาก็ไม่ได้รับบาดเจ็บเลย ในขณะนี้หลู่ผิงก็ฟื้นตัวเช่นกัน เขารู้สึกถึงมือเล็กๆที่อบอุ่นบนร่างกายของเขาหลู่ผิงที่ไม่เคยสัมผัสกับผู้หญิงมาก่อน รู้สึกว่าหัวใจของเขาเต้นแรง เขารีบออกแรงในอ้อมแขนและยืนขึ้น เขาขยับห่างจากเตียงและหลีกเลี่ยงมือของหวงเสี่ยวฉี เขาหยิบผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัวในขณะนี้ความเจ็บปวดได้บรรเทาลงอย่างสมบูรณ์และหลู่ผิงก็กลับมาเป็นปกติ อย่างไรก็ตามใบหน้าของเขาแดงเล็กน้อย นอกจากนี้เขายังไม่กล้าเงยหน้าขึ้นมองหวงเสี่ยวฉี เขามองไปที่ฝ่ามือของตัวเองแล้วพูดเสียงเบาว่า ฉันสบายดีมีข้อผิดพลาดเล็กน้อยในการเพาะปลูกของฉันตอนนี้ และตอนนี้ฉันสบายดี เขาสามารถอธิบายได้ด้วยวิธีนี้เท่านั้น มิฉะนั้นเขาจะทำอย่างไร เมื่อได้ยินคำพูดของเขาหวงเสี่ยวฉีก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เธอได้ตรวจสอบแล้วและไม่พบสิ่งผิดปกติในร่างกายของหลู่ผิง เธอมองไปที่หลู่ผิงอย่างขุ่นเคือง คุณทำให้ฉันกลัวแทบตาย ฉันคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ คุณต้องระวังเมื่อคุณหมุนเวียนฉีของคุณในอนาคต ถ้ามันใช้งานไม่ได้จริงๆ คุณสามารถตามหาฉันเพื่อปกป้องคุณได้ เมื่อรู้สึกถึงความกังวลของหวงเสี่ยวฉีหลู่ผิงส่ายหัวและพูดว่า ฉันสบายดี ฉันสบายดี นี่เป็นเพียงอุบัติเหตุ ใครจะรู้ว่าผู้ปกครองแหวนหยกขาวสามารถทำร้ายได้มากขนาดนี้ ในความคิดของหลู่ผิงแม้แต่การให้กำเนิดลูกก็เทียบไม่ได้กับการโดนสิ่งนี้ หวงเสี่ยวฉีมองไปที่ประตูแล้วส่ายหัว เอาล่ะ คุณสามารถเปลี่ยนห้องคืนนี้พรุ่งนี้ฉันจะให้พี่เลี้ยงหลิวซ่อมประตูนี้ เธอจะไม่แก้ไขสิ่งนี้ด้วยตัวเองอย่างแน่นอน ยิ่งกว่านั้นเป็นเวลาดึกแล้วหวงเสี่ยวฉีไม่สามารถหาคนมาซ่อมได้ เธอยังคงต้องฝึกฝนทักษะการทำอาหารต่อไป ในเวลานี้หวงชิหลิวปรากฏตัวที่ประตูเธอมองออกไปและถามด้วยความสงสัย คุณสองคนกำลังทำอะไรอยู่ สนใจธุระของคุณเอง กลับไปที่ห้องของคุณแล้วฝึกฝน หวงเสี่ยวฉีดุ ฮีฮีคุณสองคนไม่ได้ทำอะไรดีๆเลย หลังจากพูดอย่างนั้นหวงชิหลิวก็หันหลังกลับและวิ่งหนีไป ในเวลานี้ไปซีรัวก็ได้ยินเสียงดังและรีบวิ่งไปทันทีที่เธอเข้าประตูไปซีรัวก็ตกใจ ประตูถูกเปิดออกหลู่ผิงสวมเสื้อและปกปิดร่างกายของเขา ในขณะที่หวงเสี่ยวฉีนั่งอยู่บนเตียง ฉากนี้ทำให้ไปซีรัวโกรธ หวงอี้อี้ คุณกำลังทำอะไร ไม่ว่ายังไงคุณก็ไม่สามารถใช้กำลังได้ หวงเสี่ยวฉียิ้ม ฮีฮีอะไรนะ คุณหมายความว่าอย่างไร คุณมีความคิดใดๆ หลู่ผิงคุณทำได้ดีในตอนนี้ยกเว้นค่าเช่าเดือนหน้า หลู่ผิงกำลังสูญเสียเธอหมายถึงอะไร เธอหมายถึงอะไรโดย ค่าเช่าจะได้รับการยกเว้น อย่าพูดไร้สาระ เราไม่ได้มีอะไรกัน หลู่ผิงอธิบายอย่างรวดเร็ว หวงเสี่ยวฉีมองไปที่เขาและยิ้ม คุณพูดได้อย่างไรว่าเราไม่ได้ทำอะไรเลย ฉันไม่ได้ลวนลามคุณเหรอ ฉันเอาเปรียบคุณ การลดค่าเช่าก็สมเหตุสมผลดีไม่ใช่หรือ หลู่ผิงตอบว่า ฉันจะให้ค่าเช่าคุณแน่นอน หลู่ผิงไม่ใช่คนแบบนั้น ไปซีรัวรู้สึกโล่งใจเมื่อได้ยินสิ่งนี้ เธอตกใจ หวงเสี่ยวฉีไม่ได้โต้เถียงกับหลู่ผิงเธอลงจากเตียงและเดินออกจากประตู เธอมองไปที่ไปซีรัวและหยอกล้อว่า ไปกันเถอะอย่ามองเขาไม่ว่ารูปร่างของเขาจะดีแค่ไหน เขาก็ไม่เหมาะกับคุณ มันเป็นความจริงรูปร่างของหลู่ผิงดีมาก กล้ามเนื้อของเขาแข็งแรงและคมชัด ไปซีรัวหน้าแดงและปฏิเสธ เขาก็ไม่เหมาะกับคุณเช่นกัน หวงเสี่ยวฉีไม่ได้ปฏิเสธเธอมองไปที่มือขวาของเธอขณะที่เธอเดินออกไปและส่ายหัว รู้สึกดีจัง ไปซีรัวโกรธมากจนเธอไม่สามารถพูดอะไรได้สักคำ หลู่ผิงนั่งบนเตียงและรู้สึกสับสนเล็กน้อย เขาถูกเอาเปรียบหรือเปล่า